ครับเจริญพรครับญาติโยม นะครับโครงการนะครับธนาคารแห่งกำลังใจ วัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงนะครับ วันนี้ก็มีญาติโยมขอความช่วยเหลือ มาสองเคสด้วยกัน นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลงไปในพื้นที่ในอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมเราเนี่ยครับอยู่ในอำเภอเมืองนะครับเดี๋ยวเราจะไปร่วมกันในการช่วยเหลือ ญาติโยมทั้งสองรายนี้นะครับไปกับคณะสงฆ์วัดไผ่ล้อมเรานะครับซึ่งวันนี้นะครับโยมก็จะเห็นดูครับก็จะมีเตียง เตียงผู้ป่วยที่โยมเขาร้องขอมานะครับแล้วก็มีรถวีลแชร์ ที่โยมอ่ะเขาขอความอนุเคราะห์มานะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะลงพื้นที่ไปเพื่อจะได้ไปช่วยเหลือของโยมทั้งสองรายนี้นะครับอ่ะไปโยมไปร่วมร่วมกันครับ
หลวงพ่อครับตอนนี้เรามาถึงบ้านของโยมนายสำริดวัฒนกุลอายุสามสิบปีอยู่ห้องเช่าเลขที่ หนึ่งหนึ่งสี่ทับหนึ่งศูนย์ ซอยพระงามสี่ตำบลบ่อพับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมแล้วครับ
อายุสามสิบเองเหรอ
ครับผมอายุสามสิบปีครับ
อืมเป็นเป็นยังไงมั่งอาการ
อ อาการเขา
กล้ามเนื้อ
เขากล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ขาแล้วมีการปวดขามากครับ
อืม เดินเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลยครับตอนนี้ขยับขาก็ปวดครับ
โอ้ ครับผมแล้วใครดูแลอยู่อ่ะ
เป็นพ่อแม่เขาดูแลครับ
พ่อแม่ดูแลอยู่
พ่อแม่ดูแลอยู่
อ๋อ เออไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ในวันที่กายอ่อนแรงแต่หัวใจ
ครับน้อง
ยังมีฝัน
น้อง สำลิดนะครับ
ในวันที่โลกลืมฉัน ไม่มีใครเหลียวมอง ขอบคุณที่ยังไม่ลืม ขอบคุณที่คอยประคอง เป็นดังลำแสงสีทองไม่ทอดทิ้ง กัน ดุจดังน้ำฝน ที่หล่นลงมาจากฟ้า หล่อเลี้ยงหัวใจ ที่ร้อยราให้ยังสู้ไป เสบียงแห่งรักธนาคารแห่ง กำลังใจ คือพลังใจยิ่งใหญ่ที่ส่งถึง
ครับ
กัน
วันนี้ก็ได้เปลี่ยนเตียงให้น้องสำลิดเรียบร้อยนะครับ ก็มีผู้ดูแลสำคัญคือพ่อแม่พ่อชื่ออะไร
พงเทพ อรุณวัฒนกุล
อ่าแล้วแม่ฮะ
แม่ชื่อนันทพรค่ะ
อ่านะครับ คือพ่อแม่ก็ดูแลลูกอย่างดีเยี่ยมนะครับแล้วก็โยมดูสภาพนะครับอยู่ห้องห้องเช่าครับ นะครับแล้วก็โยมทำอาชีพอะไรนะ
ค้าขายค่ะ
ฮะ
ขายห่อหมกค่ะ
อ๋อขายห่อหมกนะครับ
ครับส่ง
ส่งห่อหมกไปทั่วไป
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยด้วยการบูชาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลเข้ามาเห็นพยัญ นะครับพยัญของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และยังมีรูปเหมือนหลวงพ่อพูล นะครับสะดุ้งกลับด้วยนะ อ่าพิมพ์สะดุ้งกลับเมื่อปีสองพัน ห้าร้อย
สี่สิบสี่เหมือนกัน
สี่สิบสี่เหมือนกันนะครับวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพูลก็ได้มาช่วยในนามกองทุนหลวงพ่อพูลนะครับก็ได้กลับมาช่วยน้องสำลิดนะครับแล้วก็พ่อแม่ซึ่งต้องถือว่าโยมประกอบสัมมาอาชีพในการที่จะ ดูแลลูกอย่างแท้จริง นะครับวันนี้ในนามธนาคารแห่งกำลังใจวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงก็ เมื่อโยมไปติดต่อ เมื่อวานนี้เอง
ครับ
ค่ะ
นะครับก็วันนี้ก็มาเลยนะครับที่มาและที่สำคัญที่สุดก็มาเห็นน้องเนี่ยแล้วก็เห็นด้วยความยากลำบากนะครับ
ครับ
ถึงได้บอกว่าเราก็จะต้องช่วยดูแลไปนะครับโยมมีอะไรก็สามารถที่จะไปปรึกษา
ครับ ครับ
อาตมาภาพได้ตลอดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็นำข้าวสารมาวางไว้นะครับข้าวสารกับน้ำ
ค่ะ
แล้วก็จะมีคุณเบญจวรรณลิเทอร์ นะครับเขาฝากปัจจัยมาจำนวน สองพัน บาท
ครับ
เพื่อให้โยมได้ได้เอาไว้ใช้จ่ายดูแลน้องสำริดสืบต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นคุณโยมเบญจวรรณลิเทอร์นะครับเขาฝากปัจจัยมาร่วมบุญนะครับอ่าขอรับมอบนี้ไป
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
อ่า แล้วก็เอานำเอาอาตมาก็นำรูปภาพมาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มอบไว้เป็นที่ระลึกนะครับนี่คือธนาคารแห่งกำลังใจ นะครับซึ่งลงมา ญาติโยม มาขอความอนุเคราะห์ลงมาดูแล้วก็สมควรที่จะต้องให้การช่วยเหลือนะครับเป็นกำลังใจให้น้องสำลิดนะครับในการที่จะต่อสู้ชีวิตสืบต่อไปนะน้องนะอ่านะครับ นี่ครับ การสร้างบุญกุศลนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโครงการธนาคารแห่งกำลังใจวัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงก็จะ ดำเนินอย่างนี้ไปตลอดนะครับขอเจริญพร
เป็นมะเร็งที่ขาครับแล้วขาเขาไม่มีแรงเขาก็เดินไม่ได้ครับ
เป็นรปภอยู่สถานีรถไฟนครปฐมค่ะ
เป็น
เพิ่งจะรู้ว่าเป็น
ครับ
มะเร็ง
กระดูก
กระดูก
ครับ
ก็ระยะลุกลาม
ลามไปที่ปอดที่ไตครับ
ก็ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจมากเลยครับ
พอติดต่อปุ๊บก็ได้เลย ก็ดีใจมากเลยค่ะ
ได้
ดูในเพจค่ะในเพจ
ในเพจครับพี่ชายเขาเข้าไปดู
พี่ชายไปติดต่อให้ค่ะ
ทำห่อหมกด้วยกันกับที่บ้านครับส่งตามร้านครับ
คอยดูแลลูก
แล้วก็ดูแลลูกด้วย
ก็ตัวแล้วก็ทำอาหารให้เขากินนะคะ คอยจับเขาลุกนั่งมั่งอะไรมั่ง
เขาลุก กลับตัว
คอยเช็ดตัวให้เขา กลางคืนก็ไม่ค่อยได้นอนเพราะเขาปวด
ขึ้น นะ ปวด สู้ครับบอกให้เขาสู้
ก็บอกให้เขาสู้ เมื่อก่อนก็ไม่รู้เลยไปติดต่อที่ไหนก็ไม่มีใคร
ไม่ได้
ให้เลยให้ความช่วยเหลืออะไรเลย พอดีพี่ชายเขาไปเจอในเพจก็ได้ความช่วยเหลือทันทีเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะหมดทุกโศก
หมดทุกโศก
โรคภัย
โรคภัย
วิบากกรรมอันใด
วิบากกรรมอันใด
จงมาลายหายไป
จงมลายหายไป
อ่าอันนี้โยมมานี้มาใกล้กันพ่อแม่มา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตา น้องสำริดก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะสู้ๆไปโดยมีพ่อกับแม่เราเนี่ย นั่นคอยดูแลเราอย่างดีเยี่ยมแล้วนะครับมีอะไรโยมก็ไปปรึกษาอาตมาภาพได้ตลอดเวลานะครับก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่นะครับต้องขอชื่นชมว่าด้วยหัวอกความเป็นพ่อเป็นแม่นั้นดูแลลูกอย่างดีเยี่ยมแล้วนะครับก็ขอให้โยม มีกำลังใจสู้ๆสืบต่อไปนะครับอ้าวสาธุครับ อ่าเนี่ยฝากกลับไว้ด้วย เอาแต่สังฆทานกลับอย่างเดียวพอ อ่า
พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ วันนี้เราได้มีเคสที่สองโครงการที่มี นางบุญสิริธนานันนุกุล หัวหน้าอสม ชุมชนสระแก้วเกรนวิเลจขอความอนุเคราะห์ขอรถวีลแชร์ให้กับนางเฉลียวพักโพเย็นอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยนะครับ
อืม
พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด
อืม
ตำบลพระประโทน อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนี่นะครับ
อ่ะ
โรคประจำตัวของผู้ป่วยนะครับ จะเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับ
อืม
ความดันโลหิตสูง
อืม
เบาหวาน เส้นเลือดในสมองตีบ และ มะเร็งปากมดลูกครับ
นะครับวันนี้ก็ได้รับการประสานงานจากอสมนะครับก็ยังทำงานร่วมกันอยู่นะครับโยมโยมก็จะประสานมาเราก็จะมาช่วยตามที่โยมร้องขอนะครับวันนี้โยมก็มานะครับแล้วก็เข้าไป ในการช่วยเหลือร่วมกันครับไป อ่าโยม อ่าโยมเนี่ยครับ เป็นแม่ครัวอยู่โรงพยาบาลนครปฐมด้วยนะครับ วันนี้ก็โยมก็ป่วย นะครับแต่คนที่ แข็งแรงกับกลายเป็นโยม นะ นะครับ
แปดสิบแปดแล้วค่ะ
โยมแปดสิบแปดแล้วนะครับเป็นแม่ใช่ไหม
เป็นน้าค่ะ
อ๋อเป็นน้า
ค่ะ
นะครับ อืมครับผมนี่ญาติโยมครับวันนี้ก็มาถึงโยมเฉลียวแล้วนะครับ ซึ่งโยมนั้นก็เป็นหน้าที่เจ้าหน้าที่อยู่ที่โรงอาหารนะครับอยู่ที่ อยู่ที่อยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐม นะครับตอนนี้ก็ ป่วย นะครับ ก็ได้รับการ ติดต่อขอประสานงานมาว่าคงต้องใช้รถวีลแชร์เวลาเข็นไปไหนได้สะดวก นะครับ เนี่ยโยมก็ดูอย่างที่เห็นนะครับวันนี้ ธนาคารแห่งกำลังใจวัดไผ่ล้อมนะครับ
ค่ะ
เมื่อท่านอสมเนี่ยต้องบอกว่ามีมีอสมที่คอยให้การดูแลเนี่ยก็ไปติดต่อประสาน
ค่ะ
มา วัดไผ่ล้อมเราก็มา
ค่ะ
แล้วก็มาช่วยโยมเลยคุณโยมเบญจวรรณลิเทอร์เขาฝากตังปัจจัยมาให้อีก สองพัน บาทให้กับโยมด้วยวันนี้เขาฝากมาเขาเห็นว่าอาตมามา ทำโครงการนี้นะครับก็คุณเบญจวรรณลิเทอร์ก็ได้ ถวายปัจจัยนี้มาด้วยมอบมาให้กับคุณโยมเฉลียว สองพัน บาทนะโยมนะ
รับมือเอามือเอามือขึ้นมาไหว้ไหว้ก่อน
ครับมือเดียวเอามือเดียวอ้าวอ้าวนี่นะครับอ้าวสาธุครับสาธุ มีข้าวสารนะครับแล้วก็มีน้ำด้วยนะครับโยมนำมาฝากไว้ให้โยมนะครับ
ค่ะค่ะ
อ่า ก็เป็นกำลังใจให้กับ คุณโยมเฉลียวนะครับแล้วก็ครอบครัวที่ช่วยกันดูแลไปเพราะนั้น เราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันตลอดเวลานะครับโครงการธนาคารแห่งกำลังใจ วัดไผ่ล้อมนั้นก็จะให้การช่วยเหลือแก่ญาติโยมนะครับและโดยเฉพาะมีเจ้าหน้าที่กำลังสำคัญก็คืออสมเนี่ยครับคอยเป็นหูเป็นตาแล้วก็มีอะไรก็ มาปรึกษากับอาตมาภาพแล้วก็จะลงมาสู่ในการช่วยเหลือสืบต่อไปนั่นเอง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม
ไหว้ไหว้รับ
เออเอาไว้ในหัวเนี่ยนะ อ่าวางนะ อือ เออ
ขอขอบคุณหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมที่ให้ความช่วยเหลือพี่เฉลียวพักโพยินโดยการมอบรถเข็นวีลแชร์และ มอบเงิน ก็จะนำเงินไปซื้อนมให้พี่เขากิน ขอบคุณอาหาร ข้าวน้ำที่นำหลวงพี่นำมาถวายมาให้ในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณหลวงพี่น้ำฝนมากค่ะซาบซึ้งมากค่ะเมื่อวานเพิ่งมาแล้ววันนี้ก็ได้รับเลยเมื่อวานได้ข่าวจากอสมตอนกลางคืนในในไลน์ว่าวันนี้หลวงพี่จะมามอบ รถวีลแชร์ให้ค่ะตื่นเต้นมากดีใจมากอยากให้พระมา ให้มาที่พี่เพราะว่าเหมือนบอกว่าวันนี้พระจะมาโปรดพี่เขาคือป้าก็ดูมาประมาณห้าปีแล้วค่ะพี่เขานอนอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากก็รีบวิ่งมาบอกแม่วันนี้พระมาบ้านเรามาโปรดพี่เขาอะไรเงี้ยค่ะ
ได้อยากได้เก้าอี้อย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม โยม นี่ก็มาเจอ โยมโดยบังเอิญนะว่าคือป้าล้วน นะครับซึ่งตอนนี้อายุแปดสิบสี่แล้ว อาตมาไปมอบ รถวีลแชร์ให้กับป้าเชง อยู่บ้านตรงข้ามกันท่านนายกนะครับประธานชุมชน นั่นอยู่ที่นี่ก็มาดู กำลังจะเดินขึ้นรถเห็น ป้าล้วนอายุแปดสิบสี่นั้นกำลังเอารถเนี่ย ถัดไปเงี้ยถัดอย่างนี้ นะครับ ก็เลยบอกว่าโยมเดี๋ยววัดไผ่ล้อมเนี่ย ธนาคารแห่งกำลังใจจะเอารถวีลแชร์ให้ป้าล้วน
ค่ะ
ในการที่จะเข็น และโยมก็อยู่คนเดียวนะครับโยม ท่านประธานชุมชน แปดสิบสี่แล้วแล้วอยู่คนเดียว นะครับแล้วก็ขายของโชห่วยอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับมีขนม
อาจารย์มันไม่มีมาไปไหนไม่ไหวแล้ว
ไปไหนไม่ไหวแล้วนะครับอยู่ตามอัตภาพ
เบื่ออยากเบื่ออยู่แล้ว
ไม่ได้เบื่อไม่ได้เราก็ต้องดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆนะโยมนะแล้วเดี๋ยวขอมอบปัจจัย สองพัน บาทไปให้ป้าล้วนซื้อของมาขายต่อนะครับอ้าวให้โยม สองพัน บาทนะ
ได้โอ้โห
อ้าวอืมอ่า นะครับก็เห็นป้าล้วนแล้วก็นึกถึงโยมแม่อาตมานะครับแม่อาตมาเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ชอบขายของเงี้ยอยู่วัดก็ ทำกล้วยแขกขายมั่งทำนู่นนี่มั่ง
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำแล้วนะกล้วยทอดน่ะ
นั่นแหละครับไม่มีแล้วครับเนี่ยก็ถึงได้นึกถึง นึกไปถึงโยมแม่ของอาตมาคือแม่บุญส่งสุนทรสุวรรณนะครับเดินข้ามมาเห็นโยมปุ๊บก็ แล้วโยมอยู่คนเดียวด้วยนะครับวันนี้เราก็นำ รถวีลแชร์มาให้เรียบร้อยนะครับอย่างไว้อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยมาให้แก่ป้าล้วนในการที่จะ
หายไป
ไถไปนะครับอันนี้ใช้รถ ใช้เก้าอี้นั่งไถครับดูแล้วมันยังไงอยู่นะครับไอ้รถวีลแชร์มันยังยังมีไอ้ข้างจับได้จับได้ นะครับก็ขอมอบให้ป้าล้วนด้วยนะครับวันนี้นะครับก็
ค่ะ
ภารกิจก็เพิ่มมาอีกอันหนึ่งอ้าวสาธุ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอให้ท่านเจริญเจริญทุกคนเลยนะที่มาอยู่ในหมู่นี้ค่ะ
ครับผม ครับผม
ขออายุมั่นฝันยืนนะ
ครับ
มันปวดเดินไม่ไหวเลยลูกสะบ้ามันเป็นเหล็กนี่ไงเห็นนะ เนี่ยลูกสะบ้าเหล็ก
แล้วทำไมถึงตัดสินใจใช้รถไอ้คันเนี้ย
ก็มันไม่มีเงินซื้ออ่ะ มันก็ต้องใช้ไถ <laughs> ดีใจสิไม่ดีใจ <laughs> ดีใจมากๆเลยอ่ะให้เจริญเจริญนะให้ดูแลประชาชนด้วยด้วยที่พึ่งของประชาชนนะจ้า
สู้ สู้ ทางนี้สู้ๆพูดด้วย
อสมในเขตเทศบาลเนี่ยค่ะจะรับทราบว่าหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยค่ะมีโครงการช่วยเหลือประชาชนค่ะเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าโครงการของหลวงพ่อเนี่ยได้ช่วยเคสของคนในชุมชนแล้วก็คนป่วยติดเตียงคนพิการหลายๆเคสแล้วค่ะเป็นเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะบางบางครั้งภาครัฐนะคะจะช้านิดนึงค่ะแต่ถ้าเป็นโครงการของหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยโอ้โหดีมากๆเลยค่ะคือคือคือเข้าถึงอะค่ะโครงการของรัฐก็ดีนะคะแต่บางครั้ง อาจจะด้วย หลายๆอย่างอะค่ะก็จะช้านิดนึงแต่โครงการของหลวงพ่อเนี่ยสามารถ ตอบสนองความต้องการของผู้ป่วยได้ได้เร็วอะค่ะการที่เราจะต้องไปขอที่อื่นนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติกรณีว่าจะต้องไปขอ หน่วยราชการอนามัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องใช้เวลาขอแล้วก็บางครั้งก็มีคนจองเยอะอะค่ะแล้วถ้าเป็นนอกพื้นที่เนี่ยเราก็ไม่สามารถไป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 รับได้อะค่ะ
ในนามของเทศบาลนครนครปฐมและชุมชนสักแก้ววิวแกนวิลเลจขอกราบขอบพระคุณพระครูปลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนแห่งวัดไผ่ล้อมของเราที่ได้นำโครงการธนาคารแห่งกำลังใจ ของวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมวันนี้นำวีลแชร์และเก้าอี้สำหรับผู้ป่วยนะครับมามอบให้กับสมาชิกในชุมชนซึ่งครั้งนี้ไม่ได้เป็นครั้งแรกนับว่าเป็นความโชคดีแล้วก็เป็นน้ำใจอันประเสริฐของหลวงพ่อพระครูปลัดสิทธิวัฒน์ที่นำมาสู่ประชาชนและก็ชุมชนทำให้สังคมผู้สูงวัยของเรามีคุณภาพก็ขอกราบขอบพระคุณ พระครูปลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพ่อน้ำฝนแห่งวัดไผ่ล้อมมาณโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณครับ
ดุจดังน้ำฝน ที่หล่นลงมาจากฟ้า หล่อเลี้ยงหัวใจ ที่โรยราให้ยังสู้ไป เสบียงแห่งรักธนาคารแห่งกำลังใจ คือพลัง ใจยิ่งใหญ่ที่ส่งถึงกัน เสบียงแห่งรักธนาคารแห่งกำลังใจ คือพลัง ใจยิ่งใหญ่ที่ส่งถึงกัน